บางเบานะครับ แล้วก็ หมื่น มิลลิแอมพอนะครับ แล้วก็สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ก็คือสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือมีมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะ มอกมาให้ อย่างที่ผมบอกปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill.
สวัสดีครับชาว เอ็ม พี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง เอ็ม พี ของเรานะครับ ก็มีรีวิวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะได้เอาเจ้าตัว power bank นะครับ ตัวนี้มารีวิวกันนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมได้มีโอกาสซื้อมานะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ผมซื้อนะครับอ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนนะทำไมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ ก็คือพอดีผมต้องไปต่างจังหวัดแล้วต้องนะครับ ไปในที่ที่มันไม่มีตัวไฟฟ้าใช้นะครับ ต้องชาร์จสองรอบนะครับนะก็เลยอ่ะโอเค ไปค้างสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็จะเลือกตัวไหนไปให้ชาร์จได้สองรอบนะครับนะก็มาดูกันบางคนอาจจะชาร์จได้สามรอบก็ได้ แต่แบตมิลลิแอมของผมอ่ะมันประมาณสัก สี่พัน มิลลิแอมนะครับ อันนี้ผมซื้อมาก็คือ หมื่น นะครับ เอาง่ายๆ โจทย์ผมนะครับ ข้อแรกเครื่องจะต้องเบาและพกพาสะดวกนะครับ เพราะว่าผมต้องสะพายเป้ไปแล้วก็พกพาสะดวกนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีเดินเท้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีขึ้นเขาอะไรเงี้ยต้องสะดวกนะครับ ก็หนึ่งคือโจทย์คือต้องน้ำหนักเบานะครับสองนะครับ อ่าตัวนี้จะต้องนะครับ อ่าใช้งานอย่างที่บอกคือชาร์จได้สองรอบเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คือชาร์จได้สองรอบนะครับ ตัวนี้นะของผมแบต สี่พัน ก็ตีง่ายๆ แปดพัน มิลลิแอมนะครับ ใช้ชาร์จแต่ว่า หมื่น ก็เผื่อๆหลวมๆไปนะครับ ก็ชาร์จได้สองรอบ แล้วก็ข้อสามต้องปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆสำคัญเลยต้องดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีมอกด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหลังๆนี้นะครับ กฎหมายบังคับแล้วนะครับ power bank ต้องปลอดภัยเนื่องจากมีข่าวไฟช็อตไฟไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำให้เพื่อนซื้อไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวไหนดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นะต้องมีมอกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวตัวนี้ให้ดูกันนิดนึงว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงแล้วก็มันดียังไงนะครับ มาดูกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับนะมาดูกันก่อนยี่ห้อ mofit นะครับ ตัวนี้นะ รุ่นนะครับ จะบอกเลย เอ็ม สิบ นะครับ เอ็ม สิบ นะครับ power bank นะครับนี่ครับ Ultra Thin นะครับ Portable นะครับ ก็คือมันค่อนข้างที่จะบางนะครับนะฮะแล้วนะครับ หน้ากล่องจะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะครับเขาก็จะมี serial screen ไว้นะครับ แล้วก็นะครับมีรายละเอียดของตัวสินค้านะครับนะแล้วก็ตัวนี้เขาจะบอกเดี๋ยวไปดูกันในกล่องนะครับ นะด้านข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมากแบบแถบสีแดงแบบนี้เลยนะครับนะโอเค มาด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ฮะ นะครับก็ตัวนี้นะครับมีรับประกันด้วยหนึ่งปีนะครับแล้วก็รองรับนะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะฮะนี่เขาก็บอกอยู่นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูในกล่องกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆมา มีอะไรให้บ้างแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูเครื่องจริงกันนิดนึงนะครับ อ่าในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้อ่ะ โอเคด้านหลังก็จะมีตัวตัวนี้จะเป็นสายชาร์จที่แถมมาให้นะครับเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี เสียบเข้าแล้วก็ตัวนี้สำหรับเสียบชาร์จเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ โอเคมาดูเจ้าตัวเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับเออนี่ดิบางอย่างนี้ดิค่อยค่อยยังชั่วหน่อยนะครับนี่ฮะ ตัวเครื่องนะครับ อ่ะอุปกรณ์มีแค่สองอย่างเลยเนาะก็จะมีตัวเครื่องตัวนี้แล้วก็เป็นนะครับสายชาร์จมาให้นะครับโอเค เรามาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องนี่คล้ายๆเป็นลาย Kevlar นะครับ นะอ่ะโอเคมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับนะเขาก็จะมีสกรีนตัว mofit ไว้ข้างล่างนี่ครับเป็นแบบนี้นะ แล้วก็วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับงานเนียนอยู่นะครับ นะในราคาสองร้อยกว่าบาทเองนะครับถือว่าดีแล้วก็ด้านบนนะครับจะมีไฟสถานะบอกนะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับด้านหน้าประมาณนี้ด้านหลังมาดูกันนิดนึงนะฮะ นะเขาก็จะสกรีนไว้นะครับว่า นี่ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับนะตัวนี้นะครับแล้วก็อ่านข้างกล่องดีกว่าเพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดนึงเนาะเพราะมันจางนิดนึงโอเค มาดูด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะมีพอร์ตชาร์จมาให้นะครับตัวนี้เป็นไมโครนะนะครับแล้วก็จะมีสายคล้องให้นะใครอยากคล้องนะครับตัวนี้มีสายคล้องมาให้ นะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะเป็นสวิตช์เปิดปิด เช็คแบตนะครับก็เวลากดดูแบตสถานะก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่เม็ด นะครับ สองเม็ดก็เท่ากับ สี่พัน เนาะสี่เม็ดก็เท่ากับ แปดพัน ประมาณนี้นะผมจะไม่นับหมื่นนะเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเกิดเพื่อนซื้อมา สามหมื่น สี่หมื่น จริงๆแล้วมันไม่เต็มหรอกครับแนะนำให้ drop ไปเลยครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็อยู่ที่ อ่า แปดพัน แล้วกันนะครับเอาเอาชัวร์ๆเนาะนะครับประมาณนี้นะครับส่วนด้านบนเลยนะด้านบนนี่ข้อดีเลยชาร์จได้ Type C ก็ชาร์จได้ นะครับแล้วก็ปล่อยสองตัวพร้อมกันได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ นะก็คือปล่อยพร้อมกัน <coughs> อย่างที่หลังกล่องเขาเขียนไว้นี่ ก็คือคุณจะชาร์จพร้อมกันสองเครื่องได้เลยอันนี้ก็คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับ นี่ฮะ <coughs> ด้านหลังประมาณนี้นะครับแล้วก็สกรีนมาค่อนข้างโอเคนะเอ่อน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ การจับถือเข้ามือดีนะครับแล้วก็ไม่ค่อยลื่นด้วยไม่หลุดมือ ในส่วนของตัวสีนะครับ จริงๆมันมีสองสีนะเพื่อนๆ <coughs> ผมก็จัดมาสองสีเลยนะเดี๋ยวให้ดู นะครับ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งคือสีขาว นี่ครับ แต่สีขาวก็สวยอยู่นะ นี่ฮะ ประมาณนี้ แต่สีขาวต้องบอกก่อนนะครับ สีขาวมันจะเรียบๆไปเลยนะครับ นะ แบบนี้ <coughs> ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะ คือสีขาวมันจะไม่เป็น Kevlar นะครับ มันจะเรียบไปเลย เรียบๆเลยนะครับ ขาวแบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับ สีดำมัน ผมว่าถ้าผู้ชายควรใช้สีดำนะครับ เพราะว่ามันดูแบบ เออ ดูดี แต่สีขาวก็ได้นะ แต่ผมกลัวจะมันจะเลอะง่าย แต่ผมลองสั่งมาเพราะว่าอยาก <coughs> อยากรู้แล้วก็อยากจะเอาไปใช้งาน เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมชาร์จได้สี่รอบแล้ว แล้วก็งบไม่เกินห้าร้อยบาท ผมก็เลยอ่ะโอเค งั้นก็จัดมาสองตัวแล้วกันนะครับ ก็พอดีกับงบด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยข้อดีหลักๆ เดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนะ ก็ผมเน้นนะครับ บางเบานะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์พอนะครับ แล้วก็สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ก็คือสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือมีมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะ มอกมาให้ อย่างที่ผมบอกปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พกพาสะดวก และที่สำคัญคือมันค่อนข้างโอเค เดี๋ยวให้ดูสีขาว เพราะสีขาวจะมองง่ายกว่านะครับ ก็คือชาร์จ เวลาเราชาร์จเนี่ย เรามีสายชาร์จที่เป็นไมโครเราก็ชาร์จได้ Type C เราก็ชาร์จได้ อันนี้คือดีมากๆนะครับ <coughs> ก็แต่ที่เขาแถมมานี่เป็น Type อ่า โทษนะ เป็นตัวไมโครนะ ก็เสียบเข้าไปด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไปเสียบ อ่า แท่นไอตัวชาร์จของเรานะครับ ที่เป็น ยู เอส บี การประจุไฟก็ไม่นานครับ ผมเสียบทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ในส่วนของการคายประจุแล้วก็เข้าเครื่องก็ถือว่าไม่ช้านะ สองจุดหนึ่ง แอมป์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วมาตรฐานนะครับ แต่ไม่ใช่ fast เนาะ ราคานี้ถือว่าได้ระดับนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็สรุปแล้วก็เป็น power bank ที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ ข้อดีก็อย่างที่บอกไปนะครับนะมาตรฐานก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็นำขึ้นเครื่องได้สบายๆนะครับ นะตัวนี้นะ แล้วก็บางเบาพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็เออปล่อยไฟได้ที่ผมบอกไปเนาะก็พร้อมกันสองเครื่องเลย แต่จริงๆผมใช้เครื่องเดียวแหละนะครับ โอเคมีของดีๆมาก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆช่องเรานิดนึงนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรีวิวมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การรีวิว power bank นะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทิ้งนะครับคำถามแล้วก็โพสต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I